การเป็นเทรดเดอร์ที่ดี ถ้าเราพูดถึงว่าเทรดเดอร์ที่ดีคือการทำกำไรได้ตลอดเวลา ถูกไหม โดยที่ไม่ขาดทุนเลย หรือว่าขาดทุนบ้าง แต่ไม่พอใช้ หรือกำไรแล้วไม่พอใช้ อันนี้ต้อง classify ตัวเองก่อนว่าไอ้คำว่าเทรดเดอร์ที่ดีหมายถึงอะไร ในสำหรับพี่นะครับคำว่าเทรดเดอร์ที่ดี หรือว่ารู้ตัวว่าตัวเองไม่คู่ควรกับการเป็น full time trader นั่นหมายถึงอย่างนี้ครับ คุณชอบการเรียนรู้หรือเปล่า ถ้าคุณชอบการเรียนรู้ คุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ เป็นคนที่มีความต้องการที่จะอยากออกจากงานประจำแล้วมีเวลาที่จะทำงานที่ไหนก็ได้ มีเวลาส่วนตัวที่สามารถที่จะ spend time ทำอะไรก็ได้ นั่นหมายถึงว่าถ้าคุณมี mindset แบบนี้ คุณสามารถเป็นเทรดเดอร์ที่ดีได้ แต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าฉันไม่ชอบเรียนรู้เลย ฉันชอบที่จะ copy คนอื่นฉันไม่รู้จักคำว่ายอมแพ้ ก็แต่ว่าฉันหมายถึงว่าไม่ยอมแพ้คือไม่ cut นะ แต่ฉันไปให้สุดที่พอร์ตได้ ฉันยอมเสียหมดเลย คุณไม่ควรเป็นเทรดเดอร์ คุณจะเป็นคนทำงานประจำซึ่งมีรายได้แน่นอน หรือคุณอาจจะมีการลงทุนเป็นเทรดเดอร์แบบชั่วคราว นานๆเข้าทีเพื่อเป็น passive income แบบไม่ได้เออเป็นแค่ passive income พอ ไม่ต้องแบบอุ้ยนี่คือรายอาชีพหลักรายได้หลักอย่า เพราะการที่จะทำให้มันเป็นรายได้หลักจากการเทรด คุณไม่สามารถที่จะหยุดเรียนรู้ได้ คุณต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆ ถึงแม้ว่าการเรียนรู้ของคุณจะเป็นการทำซ้ำ แต่เมื่อไหร่ที่คุณทำซ้ำนั่นหมายถึงคุณมีประสบการณ์ที่มากขึ้น เพราะในแต่ละวันของการเทรด มันไม่มีอะไรที่เหมือนกันครับ มันจะมีอะไรที่แตกต่าง มันจะมีอะไรที่ทำให้เราเซอร์ไพรส์ได้ตลอดเวลา นั่นหมายถึงว่าเราจะมีประสบการณ์ที่มากขึ้น ถ้าเราทนอยู่กับตรงนี้ได้ นั่นหมายถึงว่าเราเป็นเทรดเดอร์ที่ดีได้ครับ